เขาขี่กันสองคนนี่ซ้อนมาหรือว่าขี่มาเอง
อ๋อขี่คนละคัน
ขี่มาจากไหนเนี่ย
นครศรีธรรมราช
ขี่มาจากนคร
ใช่ กี้
เฮ้ย สำเนียง
สำเนียงเด็กใต้นะ
คนใต้คนนครคนถุงส่ง
บ้านเดียวพี่เอกชัย
ใช่
สนิทกันนะ
สนิทกัน
กับพี่เอกไง
ใช่
อ๋อ พี่ทำอะไรอยู่นู้นทำอะไร
ทำนา
แถวใต้ มึงอยู่ใต้ทำนา
ทำนา
มึงไม่มีสวนยางสวนปาล์มเลยเหรอ
อยากทำนามากกว่า
คนมันชอบทางนี้
ชอบ
แต่เมื่อก่อนนี้ก็พ่อแม่ก็ทำสวนยางอยู่
ปลูกเงาะ
อ๋อ
เงาะนาสาร
เงาะนาสาร
เงาะนาข้าว
ปลูกในนาข้าวมั้ง
กี่ไร่นะ
100 กว่าไร่
100 กว่าไร่
มันมีเงาะอะไรบ้างนะ
โอ้
พันธุ์อะสายพันธุ์มันอะ
ไอพันธุ์มีเงาะเปรี้ยว เงาะส้ม เงาะ หิมพานต์
เคยกินไหมเงาะหิมพานต์
เงาะใต้เหรอ
มีแต่มะม่วงหิมพานต์ไม่เหรอ
ผสมพันธุ์ผสมกันใช่ไหม
ผสมพันธุ์กัน
อ๋อเหรอ
ใช่
คือผมอยากอยู่แหละแต่ทีนี้เหมือนเด็กพี่แบบ มองไม่พอใจผมอะไรเงี้ย
เฮ้ย ไอ้นี่คบได้สบายแหละ
แต่มองแบบว่ามองจิกหางตา
มันชอบมองคนอย่างนั้นธรรมดาพี่บอกว่าไปไหนให้มันใส่แว่นไงแล้ววันนี้แว่นเองไม่ใส่วะ
วันนี้แว่นแตก นั่ง
มาแตกวันนี้นะเสียดายจริงเลย
นั่งทับมั้ง
วันอื่นก็ไม่แตก
ตอนนั่งรถมาแล้ววางไว้ที่เบาะไงพอนั่ง ไม่ได้ดูอะไรเลยแตก
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกกันว่าศัพท์
สรรพนาม
สรรพนาม สับเพ่าไม่เหรอวะ สับเพ่ารู้จักไหม สับเพ่าคือซุ่มซ่ามอะไรเงี้ย
อ๋อซุ่มซ่าม
ผม ก็อยากมีกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์กับเขาบ้างพี่
แต่ทุกเหยียบตีนกูแล้ว น้ำหนักลงเต็มด้วยสิ วันนั้นขับไปเกือบ300อ่ะ
เฮ้ยพี่ขี่รุ่นไหนวะบิด300เนี่ย
บิ๊กไบค์แหละ
ไอ้ที่ท่อดังๆเนี่ยสองท่อใช่ไหม
สี่ท่อพี่อะ
ขี่ไงวะสี่ท่อ
สี่ท่อออกข้างหลังสาม
ข้างหน้า
ข้างหน้านี่มาอีกท่อนึง
เป่า
เป่าแล้วมันจะผมมันเมื่อก่อนว่าผมยาวไง
อ๋อ
วันนั้นขับมอไซค์ไปกับไอ้เฮอ
ขี่มาจากไหน
โอ้จากเพชรบูรณ์
ชีวิตพวกกูล่อนเล่กันเนาะ เมื่อกี้ก็ไปจากนครศรีธรรมราชแล้วนี่เพชรบูรณ์เลยเฮ้ยไปเพชรบูรณ์ช่วงนั้นไปทำไมวะ
เราไปขับรถเล่นกัน ขับรถเล่นดูสาวข้างทาง
อ๋อเหรอ
แล้วก็กลับใช่ไหม
แล้วมึงขับไปไงเพราะมึงนำหน้าใช่ไหม
นำหน้า
ตอนนั้นมึงบิดเท่าไหร่วะ
860
เครื่องมันแต่งวะ
860นี่สามคัน
อ๋อขี่พอไปพร้อมกัน
แบ่งกันไป แล้วอะไรหมาตัดหน้าได้ไงวะ
หมาตัดหน้า
มันเป็นไงวะ
ระเนระนาดกันหมด
มอไซค์อะไร
หมา หมาอยู่ด้านหน้าเป็นร้อยตัวระเนระนาดปิ้วหายกันไปหมด
หมวกกันน็อกพี่ใช้หมวกกันน็อกอะไรอ่ะแพงป่ะพี่ ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใช้หมวกไหมพรม
แต่ก็ดีนะพี่ก็ช่วยได้แต่มันอันตรายพี่แต่หมวกกันน็อกไม่ต้องใช้แพง
ใช่เลยอ่ะ
บางคนใช้ใบเป็นแสนพี่
แล้วควรจะใช้
ก็ธรรมดาเนี่ยแหละพี่ ลุงผมก็ใช้หมวกกันน็อกใบละแสน
เหรอ
แต่ก็ตาย
ทำไมอ่ะ
ก็ ใส่หมวกกันน็อกใบละแสนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มันก็บิดมิดไมค์
อืมอืม อืม
พอมิดไมค์ปุ๊บทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย มันล็อกไม่แน่น
อ่า
หมวกก็หลุดพอหมวกหลุด ก็ทิ้งมอไซค์
อ่า
กระโดดโอบหมวกกันน็อกไว้ คอหักหมวกกันน็อกไม่เป็นไรขายต่อได้แสนกว่า
เฮ้ย
ครับพี่
ถ้าอย่างนี้นะ มึงนั่งคุยกันสองคนเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวกูไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน นะ